รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาใช้พลังงานทดแทนด้วยแสงอาทิตย์มีประโยชน์มากมายและยังได้ฟรี ทั้งภาคครัวเรือนยันอุตสาหกรรม คุ้มค่าประหยัดใช้งานหลากหลาย หากจะมองพลังงานกระแสไฟฟ้า เรียนรู้โซลาร์เซลล์คำตอบเพียงหนึ่งเดียว พลังงานสะอาดหมุนเวียนไม่หมดทุกคนใช้ โลกยั่งยืนด้วยโซลาร์เซลล์ อยากชวนมาติดตาม Let's go Solar Cell
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Let's Go Solar Cell ครับรายการที่จะพาน้องๆและคุณผู้ชมครับไปเรียนรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ครับถือได้ว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นพลังงานทดแทนประเภทหมุนเวียนครับคือใช้ไปแล้วนะครับสามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้ตามธรรมชาตินั่นเองครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนศรีแสงธรรมครับซึ่งที่นี่ครับมีพระอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งครับพระองค์นี้ครับท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของการเรียนการสอนนะครับได้นำโซลาร์เซลล์นะครับมาเป็นสื่อในการพัฒนาในเรื่องของการเรียนการสอนนั่นเองครับส่วนเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับ
เชิญมาใช้พลังงานทดแทนด้วยแสงอาทิตย์มีประโยชน์มากมายและยังได้ฟรี
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับพระครูวิมลปัญญาคุณครับกราบนมัสการครับ ผมเรียนถามพระอาจารย์ครับ เริ่มต้นนี้นะครับทำไมถึงคิดว่าเราจะนำโซลาร์เซลล์มาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับทางโรงเรียนครับ
เริ่มต้นเพราะว่า โรงเรียนเปิดใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย มีเงินมาจาก การบริจาคของวัดวัดป่าศรีแสงธรรมก็เลยเอามาสร้างอาคารหมด
ครับ อือฮึ
เงินหมดทุกอย่างทุกทุกสตางค์ก็หาสื่อการสอนไม่มีพอดีเปิดโรงเรียนก็
ครับ
จะเอายังไงทีนี้ก็เลยหาสื่อธรรมชาติมาสอนก็เลยไปเลือกเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว
ครับ
แสงแดดน่าจะอยู่ใกล้ตัวมากที่สุดเพราะว่า
อือฮึ
บ้านเรา อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรแล้วก็ความเข้มของแสงก็ดีเราน่าจะเลือกเอาสิ่งที่มันมีอยู่ใกล้ตัวมามาเป็นสื่อการสอนให้เด็ก
ครับ ครับผมครับนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยเริ่มต้นคือโรง
เริ่มต้น มาเป็นสื่อการสอนอย่างเดียว
โรงเรียนเกิดก่อนใช่ไหมฮะแล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงดีสำหรับสื่อการเรียนการสอนเพราะว่าเงินบริจาคทั้งหมดนี่คือไปสร้างอาคารหมดแล้ว
สร้างอาคารหมด
อืมครับเริ่มต้นจากอะไรครับ
เริ่มต้นจาก เอามาทำวงจรไฟฟ้าเบื้องต้น
ครับ
เอามาเป็นต้นกำเนิดไฟแล้วก็มาเข้าสวิตช์ แล้วก็มาเข้าหลอดไฟ
อือฮึ
ทำยังไงมัน มันจะไม่ต้องซื้อเขา ก็ไปหาแผ่นแผ่นแตกมาไปเก็บแผ่นแตกแผ่น
อืม
แตกที่เขาเขาบริจาคมา
คือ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 พระอาจารย์ไปหาแบบพวกแผ่นโซลาร์เซลล์ที่มัน
ที่แตกที่หักมา
อ๋อ
แล้วก็มานับเซลล์
อันนี้คือตอนเริ่มต้นเลย
ตัวนี้ก็เป็น เริ่มต้นเลย
ครับผม
เอาหินเจียตัดออก
ครับ
ปกติมันจะเป็นแผ่นใหญ่ยาวประมาณหกสิบเซน
ครับผม
แล้วก็หินเจียตัดออกแล้วก็มานับเซลล์หนึ่ง สอง สาม หนึ่งเซลล์มี ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ถ้าเราต้องการมาชาร์จแบตมือถือเราน่าจะใช้ไฟสัก สี่จุดห้า โวลต์แล้วก็มานับเอา
อ
พอืนับปุ๊บเราก็ได้
ม
แยกขั้วฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกขั้วลบมันจะไล่ขั้วออกมาเราก็มาต่อสายออกมาอันนี้คือต่อมา
ครับ
อันนี้ก็อันนี้จะมีไฟ
ครับ อือฮึ
ถ้าไม่เชื่อก็วัดดูก็ได้มีมีไฟมี
อะฮะ
อุปกรณ์วัดไฟเราก็วัดได้ว่าตอนนี้ออกไฟกี่โวลต์แต่ตอนนี้
อืม ครับ
แดดน้อยก็อาจจะเห็นไฟน้อย
ครับ
หรือจะลองเอามิเตอร์ออกมาวัดดูมิเตอร์
ครับผม
ก็ได้นะ
ครับ คือเริ่ม เริ่มต้นคือจาก
สื่อสื่อการสอน
จาก เอ่อ วัสดุที่เหลือใช้นี่แหละนะฮะ เอามา เอามาทดลองดูนะ อย่างตอนแรกคือเอามาทดลองกับอะไรครับอันนี้ฮะ
ตัวนี้มาทำเป็น ไฟฉาย
อือฮึ
เอาแบต แบตเตอรี่เก่ามือถือมาแปะไว้แล้วก็เอานี้ชาร์จเข้าไป
ครับ อ๋อ
พอชาร์จปุ๊บแล้วก็ต่อออกมาใช้ใส่หลอด
ครับ
แอล อี ดี ตัวนี้กลายเป็นไฟฉาย
อืม ก็ได้นะฮะ
ไฟฉายไฟฉายขอข้าวตอนแรกก็เป็นชิ้นงานให้เด็กว่าเป็น
อ่า ครับ
เป็นต้นกำเนิดไฟแล้วก็มีที่เก็บแล้วก็มีที่จ่ายไฟ
ครับ
ก็ครบวงจร
อืม ครับ แล้วพัฒนามาเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในสื่อการเรียนการสอนด้วย
อันนี้ก็มาเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ ที่มีเงินขึ้นมาตอนนี้คือซื้อได้
ครับ อ่าฮะ
เมื่อก่อนคือซื้อไม่มีเงินซื้อตอนนี้มีเงินซื้อก็เลยประดิษฐ์สื่อขึ้นมา
ครับ
สื่อตัวนี้เอาไว้พิสูจน์ทฤษฎีของโซลาร์เซลล์หลายอย่างทั้งเรื่องของกฎของโอห์มทั้งเรื่องเท่ากับ P เท่ากับ ไอ วี กระแสโวลต์แรงดันหรือว่า องศาทิศการเอียงเอียง
ครับ
สี่สิบห้า องศาเอียง สิบห้า องศาจะได้เท่าไหร่ถ้าวางราบ
อือฮึ
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟจะออกเท่าไหร่เราสามารถที่จะวัดอยู่อยู่อยู่ในตัว
วัดได้เลยใช่ไหมครับ
วัดได้เลยเราเราปรับได้ด้วยตัวนี้
อ่าครับ อ่า
เรามีจอปรับให้ข้างล่าง
ครับผม
ก็จะมีมิเตอร์วัดมีอะไรทำให้เด็กสามารถที่จะมองเห็นเห็นภาพได้มากขึ้น
ครับ อันนี้ผมอนุญาตถือให้ อ่า ครับผม
เอาวางวางไว้ก็ได้ไม่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่สอนในกระดาษแต่มันคือ
อ่า ครับ ได้จับสัมผัสจริงๆ ได้อ่า
ได้ต่อด้วยพออนุกรม เขาบอกว่าแรงดันเพิ่มมันเพิ่มยังไงพอเรามาต่อมาดูอนุกรมสองแผ่นเท่ากันแต่ตัวนี้มัน
ครับผม อันนี้คือหมุนได้ใช่ไหมครับอาจารย์
หมุนได้ทุกที่
หมุนได้ อ่าอ่าครับผมอ่าผม
หมุนได้หมุนหาทิศหาองศาได้
ขออนุญาตหมุนให้ ให้กล้องดูเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้คือ
มิเตอร์วัดไฟ
ครับผม
มันก็เป็น control chart แล้วก็ วัดว่าตัวนี้ <coughs> ตอนนี้สิบแปดโวลต์
ครับ
แผ่นนี้สิบแปดโวลต์กำลังชาร์จลงสิบสองโวลต์
ครับ
แผ่นนี้สามสิบหกโวลต์ทั้งที่อยู่ที่เดียวกันชุดด้วยกันเนี่ย
ครับ
สามสิบหกโวลต์ มันเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตัวนี้เป็นระบบ สิบสอง โวลต์ ทำให้เด็กเห็นว่าการต่ออนุกรมต่อยังไง ใช้อนุกรมกันสองแผ่นต่อยังไง
อืม ครับ
ต้องมี อันนี้การมาอนุกรมกันตรงนี้ปุ๊บกลายเป็นยี่สิบ กลายเป็นสามสิบหกโวลต์ตัวนี้แผ่นเดียว
ครับ
สิบแปด โวลต์
อืม
สิบแปด โวลต์กับ สามสิบหก โวลต์ทำไมมาชาร์จ สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ มันก็จะมีมีให้เด็กดูได้ว่า
อืม
ศักย์ไฟฟ้าที่สูงกว่ากับศักย์ไฟฟ้าที่ต่ำกว่ามันจะเลื่อนลงไปหากันยังไง
ครับ ครับผม แล้วก็องศามุมต่างๆ มีผลกับการอ่ากระแสไฟ
จะมีผลต่อกระแส กระแสไฟ
อ่า นี่นะฮะ
ก็เป็นสื่อที่ครบชุดทั้งการต่อแบตเตอรี่
ครับ ครับ
อนุกรมแบตเตอรี่ขนานแบตเตอรี่
อืม
แล้วการนำไปใช้ก็จะถูก
ครับ
จ่ายเรื่องของการนำไปสู่โหลดก็จะมาถูก
อืม
สอนอยู่ในนี้ก็
อืม ก็คืออันนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนที่อันเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยเรื่องเรื่องโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเนี่ยใช้สื่อเดียวเนี่ย
รู้เรื่องเลย อืม ครับผม อันนี้นะครับผม นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างนะฮะของสื่อการเรียนการสอนที่เด็กๆสามารถสัมผัสได้
ทำไมได้
เห็นของจริงนะครับการปรับองศาต่างๆมีผลในเรื่องของกระแสไฟทั้งหมดเลย
แล้วก็ มุม มุมมุมองศา
อือฮึ
azimuth angle อะไรก็จะบอกเข้าไป
ครับผมอืม
ว่ามันมันมุมมันได้เท่าไหร่
ครับ
หรือจะบอกแม้กระทั่งว่าถ้าเอียงสิบห้าองศาฝั่งนี้จะสูงกว่ากันเท่าไหร่ไอ้ sine cos tan เราเรียนมาแล้วก็จะทำยังไง
อืม ครับ อื
มันก็จะบอกความชันความเอียงของมัน
ม ครับผม เพราะว่าตรงนี้ปรับได้หลายระดับเหมือนกันนะครับ
ปรับได้สามระดับเอาไว้
อ่า ปรับได้หลายหลายระดับสามระดับด้วยกันนะครับ
เพราะว่า เอาทำเป็นงานวิจัยได้
ครับ
วิจัยเรื่องของ
อืม
ทิศ
ครับอืม
ถ้าจุดเดียวกันพื้นที่เดียวกันทิศเดียวกันเนี่ย
อืมฮึ
วางองศาไหนจะได้ไฟสูงกว่ากันได้พลังงานมากกว่ากัน
อืม อืม
มาเปรียบเทียบวิจัยมันเป็นชิ้นงานวิจัยอย่างดีเลย
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นคือเราทำเอง
อืมฮึนี่แหละฮะ นะครับผม อ่ะ เด็กๆก็จะมีสื่อการเรียนการสอนที่อยากบอกว่าโซลาร์เซลล์เรื่องนี้คือใช้ชุดนี้ครบเลย
ครบเลย
ครบเลยนะครับ ก็คือต่อไปคือพัฒนาต่อไปไปเป็นตัวนู้นหรือเปล่าครับ อันนี้
พวกนี้เป็นการนำมาใช้ก็เป็นสื่อเหมือนกัน
ครับ
สื่อที่เมื่อกี้เนี่ยเอาเอามา เอามาต่อพอพอได้ไฟแล้วเราไปสู่การใช้งานยังไง
อืม
เราก็จะจำลองบ้านขึ้นมาหลังหนึ่ง
ครับ
ทำบ้านขึ้นหลังหนึ่งแล้วใช้ไฟ ดี ซี ทั้งหมด
ครับ
ใช้ไฟจากแผ่นโซลาร์เซลล์ทั้งหมด
อืม
มันจะอยู่ได้ไหมถ้าเราต้องการมี
ครับ
มีพัดลมมีปั๊มสูบน้ำมีอะไรเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการใช้พัดลมตัวนี้พัดลมก็จะหมุนขึ้นมา
ครับ อืม
จากที่ว่าเปิดพัดลมแล้วเราก็จะมีพัดลมนี้เป็นพัดลม
ครับ
ดี ซี พัดลม สิบสอง โวลต์
อืม
หรือว่า จะแปลงมาเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถ้าเปิดธรรมดามันจะไม่ติด
ครับ
ตัวนี้มันต้องมี มันต้องมีอินเวอร์เตอร์แปลงไฟให้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยเป็นไฟ
ครับ
ไฟเอ
อืม
ซี แต่ป้ายยังไม่ออกแต่คือไฟ
ครับ
สองร้อยยี่สิบ โวลต์ซึ่งก็สามารถที่จะดู
ครับ
ดูจากพัดลมตัวนี้เป็นพัดลม สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เราจะอ่าน
อืม
nameplate ของมันว่ามันกี่โวลต์ สองร้อยยี่สิบ
ครับ
โวลต์ถ้าตัวนี้
นะ ตรงนี้นะ
สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็
ครับผม
มาเสียบปลั๊กพัดลม นี่ก็พัดลมทำงาน
ครับผม อืม
แรงด้วย
<laughs> นะครับ อันนี้คือเป็นเอ่อ
เป็นการประยุกต์ใช้งาน
ประยุกต์ใช้สมมุติว่า ตรงเนี้ยคือระบบของบ้านหลังหนึ่ง
ใช่
อ่าแล้วตัวนี้เป็นเป็นโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาบ้าน
แล้ว ใช่ใช่ถือว่าเอาเท่าไหร่ก็ได้อย่างเช่นตัวนี้เราจะล้ำขึ้นมาอีกก็คือใช้เรื่องของ
นะครับ
ไอ โอ ที เข้ามาช่วย ใช้เรื่องของ Internet of Things หรือว่าใช้เรื่องของ Digital Coding ที่
ครับ
ที่โรงเรียนได้พัฒนาได้พากันทำขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเอามาเล่นเป็น เป็น coding ตัวนี้อันนี้เปิดไฟ
ครับ
เปิดไฟจากสวิตช์ธรรมดา
ครับ
ถ้าเราปิดมันก็จะดับแต่ว่าเราสามารถที่สั่งเปิดจากมือถือได้ว่าอันเนี้ยเปิด
ครับ ใช้ใช้ทางมือถือเหรอครับ
มือถือเปิด
อ๋อผมผมอ่ะผมผมเชิญทางนี้หน่อยฮะผมเชิญไปทางนี้หน่อยใช้ยังไงผมขอดูหน่อยอ่าฮะใช้ใช้ยังไงครับอันนี้
เอาปิดลงใหม่ อ่าเข้าไปทางโน้น ใช้แอปพลิเคชันที่เราเขียนโค้ดลงไป
เขียนโค้ดลงไป
เขียนโค้ดลงไปแล้วสั่งให้ตัวนี้ทำงาน
อืมโอเคผมดูหน้าตาของแอปพลิเคชันหน่อยนี่นะครับแค่มี on กับ off แค่นี้แหละฮะ นะครับผมอ่านแล้วกด on กับ off แค่นี้เหรอง่ายจัง
ถ้าเกิด on ก็เปิด
นี่ครับผมตัวนี้ on อยู่นะครับผมกด ผมจะกด off ปุ๊บ ดับเลย
นอกจากเรามีพัดลมแล้วเราอยากจะใช้ปั๊มน้ำสูบน้ำได้ไหมเราก็จะมีตัวอย่างตัวจำลองที่ที่ที่ทำให้ดูว่าเออมันสูบน้ำก็ได้ไม่ใช่ว่า
ครับ ครับ
เปิดไฟอย่างเดียว
ครับอืม นะฮะ
ปิดซะ
โอเคสามารถใช้น้ำได้คือน้ำไฟพร้อมนั่นเอง
ใช่
นะฮะอันนี้คือน้ำไฟพร้อมเลยอ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งสื่อที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับเถอะไปครับอาจารย์ครับอันนี้คืออะไรครับ
รถรถเข็นไฟฟ้าชุดนอนนา ตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาเป็นรุ่นที่
ครับ
ที่ห้าแล้วรุ่นที่สี่ที่ห้าขึ้นมา
ครับ อือฮึ
จากเดิมเราทำติด ติดโครงไว้ มันใช้งานได้ไม่หลากหลาย
ครับ
ติดโครงก็ก็ใส่ข้างในไม่ได้รถเข็นไม่ได้ถูกใช้อะไรยึดเฉพาะแผ่นก็เลยขยับขาขึ้นมาขยับขาแบบถอดได้แล้วก็เห็นความแตกต่างว่า ขานี่ถอดได้มันจะเป็นอย่างนั้นนี่แล้วก็เห็นแล้วก็ ปรับจาก ตัวอินเวอร์เตอร์ ที่เคยใช้ตัวเล็ก
ครับ
ห้าร้อยวัตต์พันวัตต์ก็ขยับมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์หรือ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ มันตอบโจทย์สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ได้
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ ตัวอินเวอร์เตอร์เองก็จะมีความหลากหลายเข้ามาสามารถที่จะ รองรับการชาร์จจากแผ่น
ครับ
จากแผ่นโซลาร์เซลล์
ครับ
แล้วก็รองรับการชาร์จจาก ไฟบ้านเราด้วย
อืม
มันไม่มันไม่ได้เหมือนเดิมว่าต้องใช้แผ่นโซลาร์เซลล์อย่างเดียวอย่างครึ้มๆวันนี้
ครับ
พลังงานอาจจะไม่พอเราไปจอดที่ไหนเราก็เสียบชาร์จจากที่นี่ได้
เหมือน เอ่อเหมือนรถไฟฟ้านะปัจจุบันนี้
เหมือนรถไฟฟ้า
ถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ มันก็จะเป็น
อ๋อ
เอ่อเหมือน load เข้ามาอีกเป็นเพิ่ม load ให้กับระบบระบบใหญ่ที่โรงเรียนเนี่ยเราติดตั้งระบบใหญ่แต่ไม่มีคนใช้ไฟฟ้าเราก็อาจจะมาช่วยชาร์จที่นี่มันจะได้เร็วขึ้นก็ได้
อื
คือไฟถูกผลิตขึ้นมาแต่ไม่มีคนใช้เราก็เอามาชาร์จ
ม ครับ
พวกนี้ก็จะเป็น storage เป็น storage สำหรับ
อือฮึ
energy storage อย่างดี
ครับเหมือนการเก็บไฟ
ใช่
ไว้ใช้
แล้วเวลาใช้งานก็แค่เปิดปุ่มอย่างเดียวอย่างอื่นก็ไม่ต้องใช้อะไร
นะครับ
พอมันดังติดเนี่ยแปลว่ากำลังจะใช้ได้
ครับอืม
พอติดติดอุ๊บแล้วก็เปิดพัดลมเข้าไปอยากจะเปิดอะไรก็ได้
อ่าตอนนี้อ่ะผมถ้าผมเดินมาเปิดพัดลมตอนนี้
พัดลมก็เปิดได้
ใช้งานได้เลย
ใช่ เอาเปิดเปิดเลย
อันนี้ปุ๊บอ่าผมเปิดพัดลมปุ๊บ
เปิดพัดลมขึ้นไป เห็นไหม
อ่า
สายไหมให้มันสาย
อ่าได้ครับ
หรือไม่สายทางนี้
อ่าฮะ
อืม
นี่ครับอันนี้ผมเปิดเบอร์หนึ่งนะฮะ
อืม
ยังแรงขนาดนี้เลย
นี่เย็น
นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเบอร์สามดูครับกำลังไฟมันขนาดไหน
อือฮึ
นี่นะครับ
โอเค
อันนี้คือเบอร์สาม นะครับ
มันใหญ่ก็เปิดได้ไม่จำเป็นต้องว่าเล็กๆใช้ของเล็กๆไม่จำเป็นใหญ่ก็เปิดได้ถ้าเรา
ครับ
ถ้าเรามีการออกแบบมีการคำนวณเรื่องของอินเวอร์เตอร์มามันจะใช้งานได้ตลอด
อืม
โอเค
ครับผมอ่า
มันเป็น มันเป็น smart มากขึ้นเป็น smart นอนนาชุดนอนนามากขึ้น
ครับชุดนอนนาคือสามารถเอาชุดนี้ไปนอนที่นานี่
ชุดนี้เอาไปนอนที่นาทำไมไปเรียกเรียกว่าไปใช้ชุดนอนนาเพราะว่า
<laughs> ครับ
ชุดนอนนาเนี้ยก็คืออย่างที่ที่เปิดเมื่อกี้ก็คือ
ครับ
เข็นไป
อือฮึ
เข็นไปใช้ที่อื่นได้
ครับอือฮึ
เข็นไปใช้ที่ไร่ที่นาหรือว่าที่สวนเรา
ครับ
ในกรณีภาคอีสานเนี่ยส่วนมากเวลาไปทำนาแล้วจะไปนอนอยู่ที่นา
อืมนี่คือเราปรับใช้กับวิถีชีวิต
วิถีชีวิต
อืม
มันเป็นเหมือนอ่าวิจัยและพัฒนาเพื่อสังคม
ครับ
ที่นี่ก็เลยเหมือนตอบโจทย์ความต้องการของสังคมของ
อืม ครับ
ของปัญหาของท้องถิ่นของตัวเองได้ว่า
อืม
ถ้ามีอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นแล้วเราไปนอนที่นาเราอยากจะใช้ไฟเราอยากจะได้
ครับ อือฮึ
เราอยากจะได้ วิถีชีวิตเหมือนอยู่บ้านปกติได้ไหมอ่ะ
ครับ
ชุดนอนนามันตอบได้
อืมตอบโจทย์ชุดนี้คือตอบโจทย์
ตอบโจทย์ได้หรือว่า
นะครับ
เสียบปลั๊กอยู่ตรงไหนปลั๊ก อันนี้ตัวนี้เอายกขึ้นอีกโชว์อีกทีสิ
ครับผม ครับผม
วิธีเสียบปลั๊กก็ตอนนี้เอามาเสียบ
ครับ อ่าเสียบปุ๊บ
เสียบก็
อ่า
คืออย่างนี้มันก็ใช้ได้มัน มันโอเคนะมัน
ครับ อืม
มันจำลองเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างได้แต่ไม่สามารถที่จะเอามาโชว์ที่นี่ได้
ครับ
อย่างเช่นว่าตู้เย็นหรือเปิดแอร์ได้ไหมเปิดแอร์มันก็เปิดได้แต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหลักการคำนวณว่าเปิดได้กี่ชั่วโมง
อืม ครับ อืมฮึ
อันนี้ก็เลยกลายเป็นสื่อการสอนกลายเป็นชุดฝึกอบรมสำหรับ โรงเรียนศรีเชียงธรรมที่ได้เปิดเป็นชุดอบรมให้กับประชาชนทั่วไป
ครับ ครับอืมนะครับ
ว่า ติดตั้งเท่านี้เปิดเท่านี้อุปกรณ์เท่านี้สามารถที่จะ
ครับ
ทำอะไรได้บ้างหรือว่าทำได้เท่าไหร่ประสิทธิภาพเท่าไหร่ความสามารถมันเกิดขึ้นเท่าไหร่
ครับ อืมฮึ ครับแล้วผู้ที่สนใจเมื่อเรียนรู้ไปแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับ
นำไปใช้เลย
อ่ากับวิถีของตัวเองแหละว่าเราจะจำไปใช้แบบไหน
อันนี้เยอะ
นะครับอืม
ยี่สิบกว่ารุ่นยี่สิบเจ็ดรุ่นละ
ที่ผ่านการอบรมไปแล้ว
ที่ผ่านการอบรมมาแล้ว
อ๋อนะครับ
รุ่นละประมาณห้าสิบคนก็โอเคก็ถือว่า
ถือว่าใช้ได้เลยแหละ
เผยแพร่ไปเยอะ
ครับผมเอานะฮะอันนี้คือชุดนอนนาเอาไปนอนนาก็ได้หรือว่านอนที่อื่นก็ได้นะฮะนะครับอ่าอันนี้ผมอนุญาตเถิบมาทีนิดหน่อยต่อไปครับพระอาจารย์ครับอันนั้นครับ
ก็เป็นชุด ที่ประดิษฐ์ขึ้นมา ในระยะแรกๆก็เอาเป็นโครงงาน อย่างที่บอกว่าเอาไป
ครับ
เอาของที่มีอยู่เหลือใช้มามาเป็นโครงงาน
ครับ
เป็นโครงงานไฟฉายขอข้าว
อันนี้คือไฟฉายขอข้าว
ไฟฉายขอข้าว ไฟฉายปกติตัวนี้เป็นไฟฉาย
ครับ
ตัวเป็นแสงสว่าง แต่ว่ามันเป็นรุ่นเดิม ความสว่างก็น้อย แล้วก็มีปัญหากับแบตเตอรี่ การเก็บแบตเตอรี่
อืม อือฮึ
ซึ่งแรกๆก็ทำเป็นโครงงาน
ครับ
เป็นสื่อการสอนที่บอกว่าเริ่มมาจากสื่อการสอนก็พาเด็กประกอบขึ้นมา
อือฮึ
ประกอบแล้วก็เอามาชาร์จมือถือได้ เอาเป็นไฟฉาย แล้วก็เอาตัวนี้เข้ามาเสียบชาร์จมือถือเข้าไป
ครับ
ก็เป็นอะไรที่มัน
อืม
มันมันไม่ทันสมัยมันเก่าแต่ว่ามันเก่าแล้วก็
ครับผมอ่ะแต่นี่คือมันคือรุ่นแรกนะ
มันคือรุ่นแรก
อ่า มันคือรุ่นแรกๆนะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้คือจะมีแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้
มีตัวเก็บอยู่ข้างหลัง
นะครับอ่า อันนี้คือก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้
มีหลอดไฟแล้วกัน
นะครับ อันนี้คือเป็นแบตเตอรี่ใช้ใช้อะไรฮะอันนี้
แบตเตอรี่ แบตเตอรี่กับรถ รถบังคับวิทยุเด็กเล่นน่ะ
อ๋อ
เอามาทำมันก็ไม่ค่อยทน
นะครับ อ่าฮะ ครับผม อันนี้นะครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้อยู่ในรถบังคับ
ใช่ อันนี้ก็เป็น กรอบไฟ
ครับ
เนี่ยเป็นที่เขายึดขาไฟยึดสายไฟ
อ่าฮะ
เป็นก้ามปูยึดไฟก็มาประกอบกันอันนี้ก็มือจับจาก
ครับผม อืม
ประตูกรประตูประตูหน้าต่างเราเนี่ยก็
อ่า ครับ อันนี้นะครับ
เอามาทำ
ก็หน้าหน้าตาข้างหน้าก็ประมาณนี้นะฮะ เดินถือไปนะครับ
แล้วก็ส่องเป็นไฟฉาย
แล้วทำไมแล้วทำไมทำไมตั้งชื่อว่าไฟฉายขอข้าว
ไฟฉายขอข้าวเพราะว่าโรงเรียนเนี่ย เลี้ยงอาหารกลางวันฟรีในระดับม.ปลาย
อืม
ค่าอาหารกลางวันแต่ละเดือนมันก็เยอะ
ครับ
ไม่รู้จะหาเงินบริจาคที่ไหนเราก็พยายามจะสอนให้เด็กรู้จักพึ่งพาตนเอง
อือฮึ
อย่าขอคนมาก
อือฮึ
ให้รู้จักเอาความสามารถไปแลกเอา
อืม
ก็เลยสอนให้เด็กทำไฟฉายขอข้าว
ครับ
ทำขึ้นมาเงินค่าอาหารกลางวันไม่มี
ครับ
มันมันหลายเดือนเราก็เลยผลิตไฟฉายนี้ขึ้นมาจำหน่ายขายได้ไหมเนี่ย
อืม อืม
ไปแข่งโครงงานกลับมาแล้วมันชนะแล้วเขาก็มาขอซื้อ
ครับ
ซื้อก็ไม่รู้จะขายยังไงก็เลยขอขายเป็น
<chuckles> เป็นค่าอาหารกลางวันกันแล้วกันนะ
ขายเป็นค่าอาหารกลางวันงานแล้วกันใช่
อา
ก็ประดิษฐ์ขึ้นมาซื้อของมาเนี่ยหกร้อยหกร้อยห้าสิบบาทก็ขายพันหนึ่ง
ครับ
ก็รู้สึกว่าจะขายดีจน
อ๋อ
จนได้ได้เป็นเลี้ยงเด็กได้เป็นเป็นปีเป็นปีไป
อา นี่นะคือที่มาของไฟฉายขอข้าว
ใช่
นะครับผม คือเป็นทุนอาหารกลางวันให้กับนักเรียนนะครับ
อาหารกลางวัน แล้วมันก็มาช่วงเข้าพรรษาเขาจะฮิตกันจังเขาบอกว่าเหมือนเทียนพรรษายุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ อ๋อ ถ ถวายเทียนพรรษา
ใช่แทนเทียนพรรษาได้ ซื้อเทียนพรรษาคู่ละสามสี่ร้อยกับ
อ๋อ ครับ
ไอเนี้ยเราก็น่าจะได้ประโยชน์เท่ากันแต่ตัวนี้มันใช้ไม่หมด
อื
มันอยู่ยี่สิบห้าปีมัน
ม ครับผม
เทียนพรรษาจุดจุดแล้วก็บดแห้งไป <laughs> ก็ก็เลยใช้ไม่ได้อะ
<laughs> โอ้ ไม่รู้กี่พรรษาเลย
ไม่รู้กี่พรรษา
<laughs> อา
ก็ ก็ถูก
ครับ
พัฒนาขึ้นมาพอเห็นข้อบกพร่องข้อแตกต่างเราก็ขยับขึ้นมามาเป็นเป็นอีกชุดหนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นชุดใหม่เมื่อกี้เนี่ยมันหนาใช่ไหม
ครับ ครับ
หนาแล้วก็มีมือจับเถอะทะ
ครับอันนี้บางกว่ากันเยอะเลยนะฮะ
มาก บางกว่ากันเยอะ
อ่า นี่นะครับ
แล้วก็หลอดไฟก็ไม่ได้ติดอยู่ที่นี่
ครับ
ไม่มีอะไร
ครับ เปลี่ยนใหม่ละ
อันนี้เป็น handmade ที่เราทำเอง
อ่าฮะครับผม
เพราะตอนนี้เราได้ข้อบกพร่องของแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น
อือฮึ
เป็นแบตตะกั่วกรด เป็นแบตเจลแต่ว่าข้างในนี้เราใช้แบตลิเธียมไอออนซึ่งมันเป็น
ครับ อ่าเป็น อ่าเป็นลิเธียมแล้ว
ล้ำขึ้นมาใช่เป็นลิเธียมแล้วก็
อ่า
ไฟฉายก็
ครับ
ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เดิมแล้ว
ครับผม
ไม่ต้องยกแผ่นนี้ไปถอดออกมาได้
อื ม คืออันนี้มันมันมันชาร์จอยู่ในนี้ด้วยไหมฮะ
มันชาร์จเสร็จแล้วใช่
เพราะว่ามันเป็นเอ่อลิเธียมมันเก็บไฟได้
มันเก็บไปได้
อ่า ครับ
พอกดป๊อกป๊อกขึ้นไปมันจะมีความสว่างสามระดับ
อ่า ครับผม อ่าฮะถ้าเกิดมืดๆจะเห็นนะ
เนี่ยใช่
อันนี้ข้างนอกแดดค่อนข้างแรงนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าผมมือป้องนี้ก็จะเห็นอยู่เนาะ นี่นะฮะอ่า
กดสามครั้งมันจะขึ้นสามระดับความสว่าง
นี่อ่าครับผมนะฮะ ก็จะพอเห็นไฟอยู่บ้างเนาะ อ่า ครับผม ความสว่างสามระดับ
แล้ว
อืม
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ครับ
ลูกเล่นยังมีเหมือนเดิมก็คือยังชาร์จมือถือได้เหมือนเดิม
อ่า มีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้
มี ยู เอส บี ให้เสียบชาร์จมือถือได้
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะชาร์จมือถือเราก็ยัง
อ่า ผมถือให้ อ่า
เสียบชาร์จได้เหมือนเดิม
นี่นะครับ เป็นช่อง ยู เอส บี ตรงนี้
เสียบลองลองเสียบ
นะครับผม
มันจะขึ้นไหม
ผมจะเสียบเลยนะครับ ปึ๋ง
อืม
นี่นะฮะ
อันนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิม
ครับ ไฟก็จะเข้า
ก็ยังไม่เสียจากไฟฉายขอข้าวเหมือนเดิมแต่คือ
อ่า
มันถูกพัฒนามาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ละ
ครับผม
มาเป็นชุดที่เบาบางแล้วก็เล็กลงแล้วก็อาจจะถูกลงกว่าเดิมก็ได้
ครับผม ครับ ต่อไปเลยครับสำหรับชุด อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ สื่อการสอนล่าสุดเลย ถูกไหมฮะ อันนี้
ก็เป็นสื่อชุดล่าสุดที่
ครับ
ที่ได้จำลองมาอาจจะวางเกะกะหน่อยเพราะว่ามันมีเรียกว่าชุดกู้ภัย
ครับ อือฮึ
ชุดกู้ภัยเนี่ยมีอะไรบ้างมีช่องว่างขึ้นมาตรงนี้ตอนนี้เป็นพัดลม
ครับ
นี่ก็เหมือนพัดลมพัดลมตัวหนึ่งเปิดแล้วมันก็ เหมือนกันนะกับไอไอไอตัวใหญ่แต่ว่ามันพกพกไปในนี้ได้
ครับ อ๋อ ก็ใส่ไว้ในกับกล่องนี้เลย
ใช่แล้วก็มีอุปกรณ์สปอตไลท์ถ้าต้องการแสงสว่างที่มากขึ้น
ครับ ครับ
ใช้สปอตไลท์หรือว่า ใช้สปอตไลท์สิบสองโวลต์ได้
อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้สปอตไลท์สองร้อยยี่สิบโวลต์เราตัวนี้ใช้สปอตไลท์สิบสองโวลต์เราก็ใช้ได้
ครับผม
นี่ก็มาเปิดได้ไม่รู้จะ
อืม ครับ
มันจะเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวลองดูครับ
แตะเข้ามาที่นี่ปุ๊บแล้วก็
อ่า นี่ไฟก็ติดแล้วนะครับ
นี่ก็เป็นสปอตไลท์สปอตไลท์จริงๆสว่างมาก
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทีนี้ไอ้ที่นี่ก็คือมันเป็นการพัฒนาต่อยอดชุด ฝึกสอนชุดสื่อการสอนต่างๆที่ได้นำมาสอน
ครับ
พวกนี้ก็สอนเหมือนกันแต่ว่ามัน มันสอนแล้วมัน มันไม่หลากหลายมันไม่ครบวงจรเวลาเราจะไปที่นั่นที่นี่เราก็ขนไปยาก
ครับ ครับ
หรือว่าการใช้งานจริงก็คือมันต้องไปใช้ในนอกสถานที่หรือว่าใช้ที่ ที่เอ่อที่กู้ภัย
ครับ
อย่างเช่นว่าเกิดภัยพิบัติเกิดน้ำท่วมเกิดโคลนถล่มเกิดอะไรเนี่ย
อือฮึ
สิ่งที่มาอันดับแรกต้นๆเนี่ยน่าจะเป็นไฟดับ
ครับ อา
การตัดไฟ
ครับ
เสาไฟล้มอะไรพวกเนี้ย
อืม
เคยมีอย่างน้ำท่วมใหญ่ที่ลาวเนี่ยแล้วก็ส่งเข้าไปช่วย
ครับ อ๋อส่งชุดนี้ไปนะครับ
หรือว่า ใช่
อะฮะ
เนี่ยมันมันไม่ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในนั้นตัวนี้ก็มีปลั๊กไฟอยู่นี่
นะฮะ นี่ อา
แสงสว่างอยู่ที่นี่
นี่
มันก็เป็นชุดกู้ภัยขึ้นมาแบบ
ครับ
ไอ้เมื่อกี้สปอตไลท์
ครับ
ลากสายไปที่ไหนก็ได้
อือฮึ
แต่ถ้าตั้งอยู่กับที่ก็ตั้งตัวนี้เปิดความสว่างก็ใกล้เคียงกันเพราะเป็นหลอด แอล อี ดี
ครับผม นี่
อันนี้ก็
แล้วตัวตัวนี้ข้างหน้านี้ด้วยนะ
นี่ เป็น control charge
control อยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วตัวนี้เป็นแผ่นแผ่นเนี่ยเราจะดึงไปไหนก็ได้
ครับ อืมอือฮึครับผม
ลากไปไปวางที่ไหนก็วาง
อะฮะ ครับผม
คือ แผ่นเราสามารถที่จะถอดออกแล้วก็วางเอาไปวางที่อื่นได้ถอด
ครับ
ถอดออกจากชุดกู้ภัยไป
ครับ
ตัวตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมยังเป็นฟังก์ชันเดิมคือชาร์จมือถือจะชาร์จที่นี่ก็ ก็ชาร์จได้อีกละ
ครับ อืม
อยากให้ชาร์จมือถือเราก็ชาร์จที่นี่
อ่า เผื่อฉุกเฉินนะ เราต้องการติดต่อคนนะ
ฉุกเฉินใช่ใช่ใช่
อ่า นะครับก็สามารถใช้ได้
บางที่ เสาโทรศัพท์เสา เครือข่ายมันอยู่บนเขามันไม่เกิดผลกระทบอะไรเรา
ครับ
สิ่งที่เราเกิดขึ้นคือเราไม่มีแบตเตอรี่จะโทรออก
อา
ตัวนี้มันช่วยได้
ครับ
หรือว่าเราใส่เบญจภัณฑ์ใส่ยาใส่อะไรเข้าไปในกล่องนี้แล้วก็หิ้วไป
อืม
ช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือที่เขาเดือดร้อนได้
ครับผม นะครับ อันนี้
แพ็คเข้าไปแล้วก็
ครับ แล้วตอนนี้มีคนสนใจเยอะไหมฮะ สำหรับชุดนี้มีคนนำมาเรียนรู้เยอะไหมฮะ
ก็ เพิ่งอบรมเสร็จไปสี่ร้อยกว่าคนมาอบรมชุดนี้
ครับ อืม อืม
แล้วก็เปิดเป็นรุ่นเป็นรุ่นเข้าไปอีกว่าใครจะมาอบรมสอนทฤษฎีบทสอน เบื้องต้นอะไรเนี่ยก็ก็
ครับ
ทำให้ให้เด็กได้ได้เรียนรู้เข้าไปว่าการประยุกต์ใช้มันไม่จำเป็นต้องเป็นที่ห้องเรียนสอนอย่างเดียวอยากจะสอนแล้วจินตนาการอะไรก็ได้อยากจะติดตรงไหนก็ได้ในนี้
ครับ อืม ก็คือการเรียนรู้เนี่ยไม่จำกัดเพียงแค่ในห้องเรียน
ใช่
นะครับ เรามาเรียนรู้กับของที่มันอยู่ตามธรรมชาติ เอาธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ใช่
นะฮะ แล้วก็ให้เด็กได้จับได้สัมผัสได้เรียนรู้จากอุปกรณ์แล้วว่าของจริงนั่นเองนะครับ
ไม่เสียดาย
อืม
ให้เด็กได้เรียนได้ได้ศึกษาไม่ไม่ไม่ต้องเสียดาย
ครับ ครับผม
การศึกษาคือการลงทุน
ครับผม นะครับ คุณผู้ชมครับ และนี่ครับเป็นอีกหนึ่งนะฮะ เรื่องราวที่น่าสนใจครับ ที่นำพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ มาประยุกต์ใช้กับในเรื่องของการเรียนการสอน แล้วก็พัฒนาครับ ให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้ได้สัมผัสได้จับกับอุปกรณ์เรียนรู้จริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ คุณผู้ชมติดตามเรื่องราวของเราได้ใหม่นะครับ ในรายการ Let's Go Solar Cell ครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เชิญมาใช้พลังงานทดแทนด้วยแสงอาทิตย์ มีประโยชน์มากมายและยังได้ฟรี ทั้งภาคครัวเรือนยังอุตสาหกรรม คุ้มค่าประหยัดใช้งานหลากหลาย หากจะมองพลังงานกระแสไฟฟ้า เรียนรู้โซลาร์เซลล์คำตอบเพียงหนึ่งเดียว พลังงานสะอาดหมุนเวียนไม่หมดทุกคนใช้ โลกยั่งยืนด้วยโซลาร์เซลล์ อยากชวนมาติดตาม Let's go Solar Cell.